ก็ทอด้วยไหมทั้งผืนนะฮะทั้งเครือไหมนะครับทอไหมต่ำไหมจกไหมด้วยลายน้ำอ่าง
ฟ้านี้เหมือน
เป็นโทนสีนี้นะชาวบ้านเลยเรียกว่าสีเทาทุ่งพิราบนั่นเองนะครับเขามีความโดดเด่นมีความ
ค่ะ คุณประยูนมีสุขค่ะ
โดดเด่นมีความสวยงามนะครับเสื้อของท่านเป็นโทนสีครีมออกโทนทองทองครีมนะฮะแล้วก็ปลายเสื้อของท่านก็จะมีการพับจับจีบให้ดูมีความสวยงามมากขึ้นส่วนตัวสิ้นสีสันสดใสฉูดฉาดทีเดียวนะครับกับโทนสีส้มนะครับจกด้วยในส่วนของตัวสิ้นเป็นลาย ดอกมะวัน9แถวหรือ10แถวแล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ในส่วนไม่ซ้ำใครและไม่มีใครเหมือนในพื้นที่
ค่ะ
ในส่วนของท่านสารกำนันนะครับของตำบลหาดเสี้ยวของเรานะครับมาในรูปแบบของเสื้อแขนกระบอกนะครับโทนสีกาบบัวสีบานเย็นนะครับสิ้นในสิ้นโทนสีเขียวจกด้วย
ค่ะ
ลายดอกมาวันนะครับ9แถวต่อด้วยในส่วนของมน16นะครับจกด้วยไหมลาย8ขอนะมันจะเป็นลูกของมน16นั่นเองนะความคิดไวไปที่เส้นไหมเช่นกันก็มีความโดดเด่นมีความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการนำเสนอของเราครับ
ค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะบนเวทีคุณกาญจนาดีเอี่ยมค่ะ
หรือทุกคนรู้จักหมอเป้านะครับท่านเคยดำรงตำแหน่งนะครับท่านผู้ในการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวในวันนี้นะครับท่านเองมาในโทนของสีทองนะครับของอำไพทีเดียวนะครับและก็ตัวสิ้นของท่านเป็นสิ้นเคี้ย จก9ลายในผืนเดียวจะแบ่งเป็นแถวเลยครับดอกใหญ่ครับเป็นดอก12หน่วยตัน นะครับในส่วนของน้ำอ่าง2ท้องบน16นะครับ ส่วนของ4ขอ8ขอเครือน้อยเครือกลางเครือใหญ่ในผืนเดียวครบถ้วนเลยนะครับ9ลายซึ่ง9ลายของเราครับมีหลากหลายรูปแบบจะเป็นชิ้นเคี้ยแบบนี้ก็ได้อยาก
ก็คือเซตของผ้าสิ้นตีนจกนะคะด้วยนางแบบ10ท่านด้วยกันค่ะ
10ท่าน 9ลายนะครับแล้วก็
ค่ะ และรวมอีก
รวม1ลาย
1ผืน9ลายทั้งหมดค่ะ
ใช่แล้วครับนี่คือรูปแบบการนำเสนอของผ้าสิ้นตีนจกและก็ผ้าทอบ้านหาดเสี้ยวของเราครับ
ค่ะ
คุณหมอเดินมาด้านหน้าแล้วครับ แล้วประกบคู่เลยครับประกบคู่ท่านประกบคู่เลยครับคุณหมอเดินตรงกลางเลยครับยืนตรงกลางเลยประกบคู่เลยครับประกบคู่เลย เขาบอกว่าแต่ละท่านไม่ยอมแพ้กันจริงนะอันนี้เขาบอกว่าไม่มีการหยิบยืมใดทั้งสิ้นนะครับเป็นสิ้นที่ท่านสวมใส่กันเอง
ค่ะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะคะ
ขอให้บอก
ทำเองแล้วก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ขอให้บอกว่าวันนี้จะไปชุดอะไร
สีอะไร
สีอะไรธีมไหน
ครับ ใช่
นะคะทุกท่านพร้อมหมดค่ะเพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าบ้านเราเนี่ยกี่ตู้ก็ไม่พอนะคะ
พี่แหม่มกี่ตู้ครับ
โอ้ยของพี่สี่ตู้แน่นเอียดอันนี้เฉพาะผ้าไทยนะ
ผ้าไทยนะ
ค่ะชุดอื่นๆชุดสูทชุดเสื้อยืดหน่วยงานอะไรก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ
มันเป็นอะไรที่มีความสุขนะครับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้หลงไหลแบบพวกเราแต่เราเอง
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางแบบและครับนางรำของพวกเราในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของการเดินแบบแต่
หมอเป้าคุณหมอท่านนายกมาเดินขยับถอยหลังนิดนึง ฮะพี่แหม่มหาที่ได้เหรอ หยอกครับหยอก เป็นที่ปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งนะครับกับกิจกรรมของเราวันนี้นะครับ